นี่เธอแน่ใจแล้วนะเหรอว่าจะไม่เอาหนังสือเล่มนี้น่ะ มันแจกฟรีนะ ถ้าพลาดโอกาสนี้ไป หลังจากนี้ เธอจะต้องหาทางด้วยตัวเองแล้วนะ ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมต้องจัดการด้วยตัวเอง รอเดี๋ยวนะ มีสถานการณ์ผิดปกติที่ต้องการรายงานให้ท่านทราบ มีนักเรียนคนหนึ่ง ชื่อควีนทาเลน ไม่ยอมรับหนังสือพลัง เขาเป็นกลุ่มสายเลือดบริสุทธิ์หรือเปล่า เกรงว่าน่าจะไม่ใช่ ในข้อมูลไม่มีการบันทึกเลยว่า เขามีความสามารถพิเศษด้านใด แถมเขายังไม่ได้ติดตั้งอาวุธและเกราะสัตว์ด้วยซ้ำ ให้เขาทดสอบดูหน่อย จะได้รู้ว่าเขามีศักยภาพแค่ไหน ถ้าเป็นแค่คนธรรมดาก็ปล่อยเขาไปเถอะ โลกที่โหดร้ายจะสั่งสอนเขาเอง ไม่ช้าก็เร็ว รับทราบค่ะ ขอโทษที่ทำให้รอนานนะ ในเมื่อเธอไม่ต้องการหนังสือพลังเล่มนี้ งั้นเรามาทดสอบโดยตรงเลยก็แล้วกัน เชิญทางนี้ได้เลย ครับ โปรดทำลายเป้าหมายทั้งสามให้เร็วที่สุด ตอนนี้ไม่ใช่แค่รู้สึกเหนื่อย แต่สายตาเริ่มพร่ามัวอีกด้วย มันเป็นเพราะแสงแดดงั้นหรอ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เราต้องลุยแล้วล่ะ พลังห้า อ่อนชะมัดเลย เอื้อ ความคล่องตัว 5 การทดสอบสิ้นสุดลงแล้ว สมรรถภาพทางร่างกายของเธออยู่ในระดับเทียบเท่าผู้มีพลังระดับหนึ่ง ควีนทาเลน เธอสามารถกลับไปได้แล้วละ คะแนนที่เจ้าหน้าที่ที่ให้ทดสอบตรงกับระบบที่แสดงไว้เลย ถ้าเราสามารถเพิ่มค่าตัวเลขในระบบนี้ได้แล้วแล้วก็ บางทีความแข็งแกร่งทางร่างกายของเราอาจจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยก็ได้ แจ้งเตือนจากระบบ ร่างกายของคุณกำลังถูกแสงแดดโดยตรง ค่าสถานะลดลง 50% โดนแสงแดดกระทบอยู่ตลอดแบบนี้ มันช่างทรมานจริงๆ เอาละ คนต่อไป เลลามูโล ถึงตาฉันแล้วสินะ เฮ้เพื่อน นายอย่าเพิ่งหมดหวังไปเลยนะ ยังมีเวลาอีกตั้ง2 ปีให้พัฒนา เออ ขอบใจมากเพื่อน พอมาหลบอยู่ในที่เงามืดแล้ว ในที่สุดก็รู้สึกสบายขึ้นมาหน่อย เลลามูโล ความสามารถของเธอคืออะไรเหรอจ๊ะ เป็นพลังเนียนค่ะ โอเค งั้นเริ่มการทดสอบได้เลยจ้ะ โอ้ ที่แท้เธอก็มีพลังพิเศษด้วยงั้นเหรอเนี่ย ฉันก็นึกว่าเธอจะเป็นพวกสายเลือดบริสุทธิ์ซะอีก ว่าแต่สายเลือดบริสุทธิ์อะไรงั้นเหรอ สิ่งที่เรียกว่าสายเลือดบริสุทธิ์ หมายถึงกลุ่มคนที่ต่อต้านพลังพิเศษอย่างเด็ดขาด สายเลือดบริสุทธิ์เชื่อว่า ปัจจุบันผู้คนต่างหลงใหลและคลั่งไคล้พลังพิเศษกันมากเกินไป ซึ่งเป็นค่านิยมที่บิดเบือน แนวคิดที่ว่าทุกอย่างต้องยึดตามพลังพิเศษ นี่แหละคือสาเหตุหลักที่ทำให้สังคมเกิดการแบ่งแยกในยุคปัจจุบัน พวกเขาทุ่มเทให้กับการพัฒนาอาวุธและเกราะสัตว์ และฝึกฝนร่างกายให้ถึงขีดสุด เพื่อจะได้ใช้ร่างกายของมนุษย์ธรรมดาต่อสู้กับเผ่าดาจี เป็นอย่างนี้นี่เอง ถึงว่าทำไมตอนนั้นเธอใช้ธนูจากกระดูกสัตว์ ถึงทำให้เธอดูเหมือนเป็นพวกสายเลือดบริสุทธิ์เลย การทดสอบสิ้นสุดลงแล้ว เลลามูโล ผู้มีพลังระดับ2และระดับ2มันไม่ยุติธรรมเลยนะ ที่โรงเรียนฉันยังถูกประเมินว่าอยู่ในระดับ3เลย ก็จริงอยู่ที่ทักษะการใช้ธนูของเธออยู่ในระดับ3แต่เป้าหมายหนึ่งถูกทำลายด้วยมือเปล่า ค่าพลังเฉลี่ยที่วัดได้คือ 8 ดังนั้นฉันจึงประเมินได้แค่ระดับ2เท่านั้น หลังจากนี้ยังมีโอกาสทดสอบอีกหลายครั้ง ไม่ต้องใส่ใจกับผลแค่ครั้งเดียวหรอก คนต่อไป ไอรีนเฮอร์เล ชิ นี่ผู้ทดสอบเขาเรียกชื่อเธอแล้วนะ ดูเหมือนฉันจะเป็นคนโชคดีแฮะ ได้เป็นคนสุดท้าย ฮ่าฮ่าฮ่า เอามือออกไปซะ นี่ อย่าจริงจังมากนักสิ ฉันคิด เอ๋ครั้งหน้าก็อย่าเอามือมายุ่งมั่วๆอีกนะ ไม่งั้นจะไม่จบแค่นี้แน่ เอาเฮ้ย กลายเป็นน้ำแข็งงั้นเหรอ ถึงว่าทำไมเธอถึงดูเย็นชานัก เกือบทำให้มือของฉันแข็งไปทั้งข้างแล้วนะ ไอรีนเฮอเร ความสามารถของเธอ คือธาตุน้ำแข็งใช่ไหม เชิญเริ่มการทดสอบได้เลยจ้ะ ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเดาไม่ผิด เธอนั้นต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดาแน่ๆ นายก็ไม่ควรไปแตะต้องใคร โดยไม่ได้รับอนุญาตนะ ยิ่งเธอเป็นคนที่ดูไม่น่าเข้าใกล้แบบนี้ด้วย แต่ว่าฉันน่ะ ไม่คิดอะไรมากหรอกนะ ถ้าจะให้ดวลกับเธอสักยกแบบมันๆน่ะ <laughs> ฮ่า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  แต่เอาจริงๆนะ ฉันก็ไม่ใช่คนเลวขนาดที่เห็นใครสวยแล้วจะเข้าไปซัดเขาทันทีหรอกน่า การทดสอบสิ้นสุดลงแล้ว ไอรินเฮอร์เล ได้รับการประเมินเป็น ผู้มีพลังระดับ 5 ว้าว ยอดเยี่ยมมากจริงๆ เธอเป็นคนที่3ในวันนี้ที่ได้ระดับ 5 จากผู้เข้าสอบทั้งหมด โอ้โห ที่โรงเรียนพวกเราก่อนหน้านี้ สูงสุดก็แค่ระดับ 4 เท่านั้นเอง ว้าว สุดยอดไปเลยในระดับ 5 ด้วย ชิ มีอะไรน่าทึ่งตรงไหนกัน อีกไม่นาน ฉันก็จะแซงเธอได้อยู่แล้วน่า คนต่อไป วอร์เดนเฟิง ฮิฮิ ในที่สุด ตาของฉันก็มาถึงแล้วสินะ
ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ